ดรหญิงนะคะ ดรวิไลวรรณ วรรณโชติผาเวศค่ะ เป็นผู้บริหาร EFL Learning Centre นะคะ ค่ะ EFL เนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ค่ะ จนถึงวันนี้เราก็กำลังจะครบปีที่ สิบเก้า แล้วค่ะ EFL เนี่ยเป็นสถาบันสอนภาษาแรกใน Southeast Asia ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ TQUK ประเทศอังกฤษค่ะ เรากำลังจะได้รับการแต่งตั้งนะคะ ให้เป็นศูนย์สอบนานาชาติค่ะ ของ Pearson Edexcel ค่ะ ไอ จี ซี เอส อี และ A-Level นะคะ เพื่อให้นักเรียนที่ต้องการที่จะสอบมาตรฐานนานาชาติเนี่ยสามารถที่จะมารับการทดสอบที่เราค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็ได้มีการเริ่มเปิดรับสมัครแฟรนไชส์เพื่อที่จะมองหาคนที่มีความฝันนะคะ ที่อยากจะสร้างคุณภาพการศึกษาที่ดีร่วมกันค่ะ เริ่มต้นนะคะก็ต้องบอกว่าเราอะเจอ pain point หลายเรื่องนะคะ เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราอยากที่จะสร้างแพลตฟอร์ม สร้างตัวซอฟต์แวร์ของเรานะคะที่เป็นเอ่อ operational system เป็นระบบปฏิบัติการนะคะในโรงเรียนให้ได้มาตรฐาน แต่ว่า pain point ในช่วงแรกเนี่ยก็คือเราใช้ฟรีแลนซ์นะคะ พอเราใช้โปรแกรมเมอร์ที่มาจากหลาย ๆ ที่เนี่ยเราก็พบว่าโปรแกรมเมอร์แต่ละท่านมีข้อจำกัดในภาษาที่เขียน พอหลังจากที่คนนี้สมมติว่าทำเสร็จไปประมาณหนึ่งแล้วก็เขาไม่สามารถต่อต่องานได้ พอเราไปหาฟรีแลนซ์อีกคนหนึ่งมาต่อเนี่ยปรากฏว่าเขาต่อกันไม่ได้ ปัญหานี้จบได้ที่ Aware เราสามารถที่จะมีความมั่นใจได้ว่าหนึ่งคือทุกคนในองค์กรเนี่ยคือเรียกว่าถูกคัดมาแล้วว่าทำงานอย่างมืออาชีพอันที่สองนะคะ ปัญหาหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราต้องการความจำเป็นเร่งด่วนมากเลยนะคะ เช่นอยู่ดี ๆ เนี่ยระบบล่มไปก็ต้องบอกว่าเราได้รับการ support ที่แบบดีงามมากจาก Aware นะคะ แล้วก็ในบางงานเนาะมันเกี่ยวข้องกับระบบที่ค่อนข้างที่จะ complicate มีความซับซ้อนนะคะ Aware ก็จะมีทีมที่จะมาช่วยวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานอย่างเป็นระบบและการทำงานอย่างเป็นทีมเวิร์กด้วยมืออาชีพเนี่ยค่ะมันคือจุดสรุปของ Aware เนื่องจากว่าเรามีการทำ Digitize EFL เนาะ เพราะฉะนั้นคือเราอยากจะให้ออองค์กรของเราเนี่ยค่ะ เป็นองค์กรที่อะไรก็ตามที่เป็นงานที่ซ้ำซ้อน ก็เป็นงานที่ทำให้ staff เนี่ยต้องมาทำงานซ้ำๆ ตรงเนี้ยมันถูกลดลง ทำให้ตั้งแต่การวางแผนการเรียนการสอนคุณภาพการจัดการเรียนการสอน การนิเทศการสอนเพื่อที่จะ recheck คุณภาพเนี่ยมันเป็นไปได้ไว การได้ข้อมูลของนักเรียนหรือผู้ปกครองนะคะในการนำมาวิเคราะห์มันสามารถที่จะถูกดึงได้อย่าง real time เนี่ยตรงนี้มีผลสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการเจริญเติบโตของธุรกิจนะคะแล้วก็พอระบบเรามีประสิทธิภาพเนี่ยเวลาเราต้องการที่จะขยายหรือว่า develop นะคะมันก็ทำให้การการเคลื่อนตัวของเราตรงเนี้ย มีคุณภาพมาตรฐานนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราไว้วางใจได้ว่าเมื่อเรามีการขยายสาขาในอนาคตมันจะสามารถที่จะทำให้ผู้ที่มาลงทุนกับเราเนี่ยค่ะเขารู้สึกไว้วางใจแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำกำไรได้แน่นอนในธุรกิจนี้ค่ะ ก็ในโอกาสที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะของบริษัท Aware นะคะโดยส่วนตัวเนี่ยค่ะก็มีความรู้สึกว่า EFL Learning Centre เองกับ Aware เนี่ยเหมือนเราเป็นเพื่อนร่วมทางที่รู้สึกอบอุ่นรู้สึกเป็นเพื่อนนะคะแล้วก็การเจริญเติบโตความก้าวหน้าของ Aware เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ตัวหญิงเองก็รู้สึกชื่นชมนะคะแล้วก็หวังว่านะคะในอนาคต Aware จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เกิดผลผลิตที่ดีของประเทศนี้นะคะแล้วก็ทำให้ทุกๆคนนะคะที่อยู่แวดล้อมแล้วก็เป็น partner กับ Aware เนี่ยค่ะเจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกันค่ะแล้วก็ successful forever นะคะ